Work from home เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ ก็ปวดหลังมากเลยค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงทุกคนไหม ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ แล้วก็ stay safe ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ช่วง work from home ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เบื่อมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบคุยกับคนชอบไปนู่นไปนี่พอเจอสถานการณ์แบบนี้คือไปไกลสุดก็คือห้องน้ำกับห้องครัว ก็อยากรีบกลับไป Office แล้วก็ไปเจอทักทายทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
คิดถึงอะไรมากสุดตอนเข้า Office ก็คือ คิดว่าแค่นั่งกินข้าวกับเพื่อนที่ทำงานคนที่ทำงานนั่นแหละก็คือ เอ่ออะไรที่มันเคยธรรมดาตอนนี้มันก็ค่อนข้างพิเศษนะ
เราไม่ได้เห็นหน้าน้องในทีมนะครับ ไม่รู้ว่าน้องตอนนี้น้องแต่ละคนจะ เป็นยังไงบ้าง น่าจะบวมขึ้นเท่าไหร่
ตอนนี้คิดถึง Office มาก ถ้าสมมุติว่าได้กลับไปทำงานที่ Office น่ะ อยากจะกินชามะนาวของคุณป้าเป็นอันดับแรกเลย ชามะนาวร้านที่อยู่หลัง Office นะแก้วละยี่สิบบาท คิดถึงมาก
ก็คิดถึงทีมนะครับ แล้วก็อยากฝากบอก ทั้งสองทีมที่ทำอยู่นะครับ ก็สู้ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ปิดโปรเจกต์ด้วยกันให้สวยงามครับ
ตัวผมเองก็สบายดีครับ แต่ก็มีเรื่องปวดหัวอยู่บ้างครับ แมวฮะ ช่วงนี้นะครับเวลาทำงานเนี่ยแมวที่ผมเลี้ยงเอาไว้เนี่ยจะชอบมากวนฮะโดยเฉพาะเวลาทำงานเนี่ยจะกวนมากเป็นพิเศษเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ผมส่งงานให้ใครช้าไปก็ ขอโทษนะครับ
คิดถึงข้อมูลต่างๆที่พวกเราช่วยกันเขียนไว้บนกระดาษนะครับ แล้วก็มีผมกับท็อปนะครับ เข้าไป เขียนแทรกด้วยข้อมูลอื่นๆของพวกโครงการนะครับ พวกโครงสร้างทีมพวกแผนงานนะครับ เรียกว่าสร้างความปั่นป่วนนะครับปนสนุกสนานให้กับทีมงานพอสมควรที่จะต้องแยกแยะข้อมูลที่อยู่บนกระดาษนะครับ เมื่อต้องกลับมาหารือกันอีกครั้งกับข้อมูลที่อยู่บนกระดาษนะครับ คราวนี้พูดถึงแผนงานนะครับ ก็มีสิ่งที่อยากจะฝากให้กำลังใจนะครับ พวกเราทุกคนเลยนะครับ ว่าไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ จะเป็นไปตามเรียกว่าแผนงานที่เราวางหรือคาดการณ์กันไว้นะครับ แต่ในระหว่างทางนะครับ ที่เรากำลังดำเนินการนะครับ มันก็จะมีสิ่งดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีประโยชน์กับพวกเราเสมอนะครับ อย่างน้อยถ้าเราเลือกที่จะมองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในวันที่มันเราหมดแรงนะครับ แล้ว เราไม่รู้จะไปไหนต่อครับ เราลองหันกลับไปมองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะพบว่าเรามาได้ไกลขนาดไหนแล้วนะครับ เราก็จะได้มีพลังที่จะก้าวต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ ถ้าได้กลับไปทำงานที่ Office หรือว่าที่ site นะคะ สิ่งที่อยากทำเลยคืออยากไปกินข้าวกับคนในทีมค่ะ ทั้งเป็นข้าวเที่ยงหรือว่าข้าว หลังเลิกงานเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นช่วง moment ที่เรา enjoy กับการ มีเพื่อนในทีมมากๆเลยค่ะ เราได้กินข้าวด้วยกัน เราได้คิดว่าเราจะกินเมนูอะไร เราได้คิดว่าเราจะไปกินร้านอะไร แล้วก็เราได้มีช่วงที่พูดคุยกันนอกเหนือจากเรื่องงาน รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายแล้วก็ enjoy มากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้ทุกๆคนก็น่าจะ work from home กันนะครับ จริงๆ work from home มันก็มีข้อดีเนอะเรื่องของ เวลาในตอนเช้าแทนที่เราจะใช้เวลาในการเดินทางเราใช้เวลามาทำอย่างอื่นได้ อะไรได้เยอะกว่าเดิมแต่ว่า อย่างอันนี้ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าอย่างผมนี่ก็น่าจะน้ำหนักขึ้นมา นิดนึงละนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ตัด ยาวเลย นะครับ <laughs> ก็ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับ stay safe นะครับ โชคดีครับ